สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ สวนโคกหนองนาโมเดล ทัศนาหนองพลค่ะ อยู่บ้านตายัวะตำบลโคกสะอาดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็สวนนี้ค่ะก็จะปลูกหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็จะมีฝรั่งมีไม้ป่ามีข่ามี คือทุกอย่างค่ะมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ค่ะพื้นที่นี้มีพื้นที่ 17 ไร่ค่ะ แบ่งมาทำเกษตรผสมผสาน 3 ไร่ ขุดโคกหนองนา 3 ไร่ แต่ขยายเป็น 6 ไร่ค่ะ ก็ปลูกฝรั่งค่ะ มีกล้วย มีหญ้าให้วัวค่ะ มีไม้ป่าค่ะ ก็มีเลี้ยงปลาในบ่อค่ะ มีมะพร้าว ปลูกอย่างละต้น มีละมุด มีสะเดาค่ะ มีแรงงานทำ2 คนค่ะ ก็จะทำอย่างนี้ค่ะ ปลูกต้นไม้ก็วันละต้น ปลูกทุกวันค่ะ ก็จะเยอะเต็มสวนเองค่ะ เราก็มาเก็บผลผลิต ก็จะมีฝรั่ง มีผักสาบมั่ง มีพริกมั่ง แล้วแต่คือในสวนก็จะมีบางทีก็น้อยหนา บางทีก็มีไผ่ คือเราก็จะ
แล้วแต่ฤดูกาลมันใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ฤดูกาลก็คือกิจวัตรก็คือจะมาเก็บช่วงเช้า ช่วงเช้าประมาณ9 โมงเราก็ไปวางขายหน้าบ้าน
ขายหน้าบ้าน
ใช่ขายอยู่
ว่า แต่ละรอบได้ประมาณสักเท่าไหร่พี่
หน้าบ้าน แต่ละรอบ
รอบแต่
บางครั้งก็1,100บ้าง500 บ้าง
ได้เยอะปะนั้นน่ะ
ใช่ก็ได้อยู่ค่ะ
ก็มีกำลังใจเนาะ
อ ย่างที่ไม่ได้จริง ๆ ก็คือ100คือเหมือนแบบว่าเรายังไม่ถึงรอบอัน
ถึงรอบเก็บ
ตัวอื่นใช่เราเก็บว่าจะมีผลผลิตอย่างอื่นมาเข้าแทนก็ครั้งละ100จ้ะก็ขายแป๊บเดียว นี่ก็เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ ปลูกมา4 ปีแล้วค่ะ แถวนี้ มีทั้งมะละกอ2 ปีแล้วต้นก็ไม่ตายฝรั่งคือไม่ต้องใช้ยา
ใช่ไม่ต้องใช้ยา
ชอบมาก
แต่ว่าเอาปุ๋ยมาโคนมันก็ได้เนาะ
แค่บำรุงปุ๋ยอย่างเดียวค่ะ
อืม
แค่นี้เราก็จับห่อจับห่อได้แล้วนี่
ปุ๋ยพี่ใช้ปุ๋ยอะไรครับปุ๋ยคอก
โอ้เดี๋ยวเสาร์นี้อยู่จะไปห่อปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัว
ปุ๋ยคอกค่ะ
อ๋อ
ขี้ควาย
ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนี่แหละขี้หมูอะไรให้แต่อันไหนได้หมดแหละ
อืม อืมอืมได้หมดเนาะ
เคมีนี่ไม่จำเป็นเลยเหรอพี่
เคมีไม่จำเป็น
แร่ธาตุมันครบ
แกบอกว่าฝรั่งไม่ต้องไม่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าฝรั่งเป็นอะไรที่ง่ายมาก ก็คือแค่นี้แหละ
จ้ะ
ถ้าแบบนี้นี่มันออกแล้ว ถ้าอันนี้มันออกใช่ไหม
อืม
อันนี้เราเด็ดเลย ถ้ามันไม่มีดอกก็คือเด็ดถ้ามีดอกก็ไม่เป็นไร
อ๋อ โอ้
ก็คือปล่อย
เทคนิคเลยนี่
นี่ขนาดนี้เราเด็ดออกแล้วนี่คือ
อ๋อเหรอคะจะเลี้ยง
ไว้ให้เขาเลี้ยงพวกนี้
เลี้ยงตัวนี้ได้โต
ใช่ ทีนี้พอเขาผลมาอันไหนมันสมบูรณ์เอาอันเดียวพอ
อ๋อ